นอกจากนี้นะคะ พี่น้องอาจจะยังไม่ทราบว่านอกจากที่เขาจะเข้ามาแย่งงานแย่งอาชีพของคนไทย ประกอบอาชีพสงวน ลูกหลานของเขามาเรียนฟรีจากเงินภาษีที่พวกเราทุกคนจ่าย พวกเขายังตั้งตัวเป็น community เป็นชุมชนที่สนับสนุนกันเอง ซื้อขายกันเอง เงินไม่เคยหลุดลอดมาถึงคนไทยเลยค่ะ แต่คนไทยเรากลับถูกพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งนัก เอ็น จี โอ นักสิทธิ์และก็สื่อมวลชน ล้างสมองว่าพวกเราเนี่ยจะต้องเอื้ออาทรกับเขา แต่เขากำลังเอาเปรียบเราอยู่ทุกวันอยู่ทุกเวลา นี่มันเป็นความยุติธรรมหรือไม่คะ ถ้าพี่น้องรู้สึกว่านี่มันเกินขอขอบเขตของมนุษยธรรมแล้ว พี่น้องจะต้องลุกขึ้นมาค่ะ นี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้งนะคะ ดิฉันไม่ใช่คนคลั่งชาติ พี่น้องทราบไหมคะ ว่าขบวนการที่จะเอาแรงงานต่างด้าว โดยเฉพาะจากพม่า เข้ามาลุกคืบเข้ามาแทรกแซงเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย เป็นขบวนการที่ทำอย่างเป็นระบบ พวกเขาเข้ามาเอาลูกเอาหลานเอาสามีภรรยาเข้ามา พวกเขาเข้ามาทำงาน ตั้งท้องคลอดลูก ถ้าเขาอยู่ในประกันสังคม เขาได้เงินช่วยเหลือจากประกันสังคม เดือนละ หนึ่งพัน บาท ได้กับลูกสามคน เท่ากับเป็นเงิน สามพัน บาท และพวกเขาไม่ได้มีแค่สามค่ะ เขามีสี่ เขามีห้า ภายใน ยี่สิบสามสิบ ปี ฉันกล้าพูดได้เลยว่าคนไทยที่เรารู้จักกันในวันนี้ อาจจะเป็นคนกลุ่มน้อย ชนกลุ่มน้อยในประเทศไทยก็ได้ แล้วที่ทหารของเราที่ไปสละชีวิต ที่สงครามชายแดนกัมพูชา เขาจะสละชีวิตเพื่ออะไร ถ้าประเทศไทยอีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้า มันจะไม่ใช่ประเทศไทยที่เรารู้จักในวันนี้ แต่จะเป็นประเทศไทยของใครก็ไม่รู้ แล้วบรรพบุรุษของเราที่สละชีพเพื่อรักษาประเทศไทยจนให้ทำให้ประเทศไทยมีได้วันนี้ เขาจะรู้สึกยังไง บรรพบุรุษของเราจะรู้สึกยังไง ถ้าลูกหลานคนไทยในปัจจุบันไม่สามารถที่จะรักษาประเทศเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของแรงงานต่างด้าวไม่ใช่เรื่องของการกลั่นแกล้งนะคะ แต่เป็นเรื่องของการปกป้องรักษาผลประโยชน์ของคนไทย ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย เรามีหน้าที่ที่จะต้องบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว ให้อยู่ในร่องในรอยอยู่ในกฎระเบียบที่เหมาะสมไม่ล้ำเส้นจนเกินไป จนกระทั่งกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของคนไทย เพราะฉะนั้นนะคะ ดิฉันคนเดียวไม่สามารถที่จะทำหน้าที่นี้ได้ ถ้าพี่น้องคิดว่าเราควรจะต้องมีระบบในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว ให้อยู่ในร่องในรอย มีการควบคุมจำกัดปริมาณ ให้เหมาะสมกับความต้องการของเศรษฐกิจ และมีการควบคุมทางสังคม ให้เหมาะสมและเข้มงวด พี่น้องโปรดช่วยกันเลือกเบอร์ ยี่สิบเก้า กาบัตรสีชมพู เลือกไทยภักดีได้ทุกเขตค่ะ